เอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง นั่งตัวตรงๆ ทำกายให้เป็นบุญครึ่งชั่วโมง ทำใจให้เป็นบุญครึ่งชั่วโมง นั่งตัวตรงๆหลับตา พอเยื่อหนังตาชนกันพอดี ริมฝีปากไม่ต้องอ้า ริมฝีปาก ให้ชนกันพอดี ตาก็ให้ชนกันพอดี เราก็น้อมจิต ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า น้อมจิตระลึกถึงคุณของพระ ธรรมเจ้า น้อมจิต ระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์เจ้า รวมไว้ที่ดวงจิตตนเอง และประคองจิตน้อมจิตมาตั้งความรู้สึกไว้ที่ปลายจมูก ประคองจิตทำลมเบาๆหายใจเข้าโพธ หายใจออกโธ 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 การภาวนาเป็นอุบายล่อจิต ให้จิตตนเองตั้งอยู่กับสภาวะของลม เพราะสภาวะลมหายใจเข้าหายใจออก นี้คนมีปัญญา พลากจิต ตั้งตามกระแสลมรู้ลม สร้างเครื่องรู้ของจิตให้เกิด เราประคองจิตตนเองตามรู้ลมเข้าขณะหนึ่ง ตามรู้ลมออกขณะหนึ่ง ตามรู้ลมเข้าขณะหนึ่ง ตามรู้ลมออกขณะหนึ่ง นี่เขาเรียกว่ามนุษย์มีปัญญาฉลาด พลากจิต ให้สงบ อยู่กับองค์บริกรรม นี่กระแสจิตทุกขณะทุกขณะ อยู่กับลม เป็นกุศลทุกขณะ เพราะตัวกุศลแปลว่าฉลาด เป็นมนุษย์ที่ฉลาด พลากจิตให้นิ่งอยู่กับลมเข้าลมออกได้ นี่ถ้ามนุษย์ไม่ฉลาดอะ มนุษย์ไม่ฉลาดก็ ใจหนึ่งก็พุทโธพุทโธอีกดวงหนึ่งก็เพลินไป อีกดวงหนึ่งก็คิดไป อีกดวงหนึ่งก็เคลิ้มไป อีกดวงหนึ่งก็ซึมไป อีกดวงหนึ่งก็คิดไปนึกไป ไปตามกระแสอารมณ์ที่ไหลเข้ามากระทบใจ และใจตนเองก็ออกไปตามอารมณ์ ที่มากระทบ เขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ อกุศล แปลว่าคนไม่ฉลาด เป็นคนมีสติอ่อน ปัญญาอ่อน เป็นทาสของตัวอวิชชา เป็นทาสของอกุศล นี่เราก็มาพิจารณาใจตนเอง โอ้ใจเรานี่อยู่ฝ่ายอกุศลทั้งวันทั้งคืน แต่ขณะนี้เรามีปัญญาพลาจิตให้เป็นกุศลเกิดขึ้น ประคองจิตดูลมหายใจเข้าโพธ ลมหายใจออกโธ ลมหายใจเข้าโพธ ลมหายใจออกโธ ลมหายใจเข้าโพธ ลมหายใจออกโธ นี่เราหาอุบาย ให้จิตอยู่กับองค์บริกรรม และองค์บริกรรมตัวกั้นอารมณ์ไม่งั้นจิตเราก็คิดตลอด นี่เราหาอุบายองค์ภาวนากั้นอารมณ์ความแทนความคิด พลากจิตให้คิดอยู่กับพุทโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ถ้าจิตลัง ไหลคิดอยู่บ่อยๆก็กำหนดภาวนาให้ลึกๆลง คือประคองจิต เอาจิตตั้งอยู่ที่ลม ประคองจิตลมผ่านหายใจเข้าพุท ประคองจิตลมหายใจออกโธเอาจิตตั้งไว้ จิตอยู่ก็รู้ไม่อยู่ก็รู้ ไหลออกไปคิดก็รู้ คือให้จิตเห็นอารมณ์รู้อารมณ์ นี่ถ้าจิตเราเห็นอารมณ์ รู้อารมณ์ นี่สติเราก็ดี ที่เราได้ฝึกหัดภาวนาสติเราดีขึ้น อารมณ์มีคิดมี นึกมี แต่จิตไม่รู้ นี่ไปจิตเราไปอยู่ที่ไหน ความมืดมันปิดบัง กระแส จิตที่เราคิดนึก กระแสจิตเราที่คิดนึก และอารมณ์เหล่านี้มันปิดบัง นี่เราเปลี่ยนอารมณ์ ใจจะได้เป็นบุญ ประคองจิต เราประคองจิตตนเองรู้ลมเข้า รู้ลมออก รู้ลมเข้า รู้ลมออก นี่เราเอาภาวนาชำระใจตนเอง อันนี้ใจก็สงบ ใจก็สะอาด ใจก็สว่าง ใจก็สงบ เพราะใจเป็นนามธรรม ตัวนามธรรมคือความรู้สึก นั้นขณะนี้เราใช้ปัญญาอบรมจิตตนเอง นั้นตัวปัญญาที่เราพยายามฝึกหัด ให้จิตเราอยู่ ในฐานองค์ภาวนา ถ้ากระแสจิตตั้งอยู่กับลมเข้าขณะหนึ่ง ลมออกขณะหนึ่ง ลมเข้าขณะหนึ่ง ลมออกขณะหนึ่ง นี่ก็เรียกว่าจิตมีฐาน พอกระแสจิตตนเองมีฐานมีภาวนาเป็นฐาน ก็ทำให้ กระแสจิตเราได้สัมผัส องค์บริกรรมสัมผัสความสงบ เนี่ยจิตเราจะได้ คลายอารมณ์ งั้นประคองจิตนิ่งๆหายใจเข้าโพธ หายใจออกโธ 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 นี่เราหาอุบาย คนที่หาอุบายอย่างนี้เป็นอุบาย สร้างปัญญา เรียกว่าบริกรรมภาวนา ภาวนาในบริกรรมให้จิตเกิดปัญญา นี้กระแสจิตตนเองจะเกิดปัญญา ทำให้จิตตนเองอยู่กับภาวนาก็ดับอารมณ์ ดับความคิดมากดับความฟุ้งซ่าน ดับความเกียจค้านดับความง่วง อารมณ์เหล่านี้อย่างอื่นดับไม่ได้ เราต้องอาศัยสมาธิภาวนา ถ้าเราอาศัยสมาธิภาวนาอารมณ์นี้จึงจะเบาดับไปได้ เพราะจิตเราอยู่กับความสงบ เอกัคคตาเป็นหนึ่ง และอารมณ์ใจจะเกิดความปีติใจ อิ่มใจ และก็สุขใจ ใจเราถ้ามีอารมณ์สงบเกิดขึ้นมาเนี่ยอารมณ์ปีติ นี้ตัวปีติเนี่ยมันเป็นอารมณ์ ที่ไหลเข้ามาสู่ใจ นี้ใจเราจะคลายจากความคิดมาก ละความคิดมากละความง่วง ละความเกียจคร้าน อารมณ์นี้จะดับ งั้นพยายามพลากใจให้อยู่กับภาวนาไว้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ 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 ภาวนาให้ถี่ขึ้น เนี่ยจิตเราได้อยู่องค์บริกรรม ฉะนั้นองค์บริกรรมจึงเป็นอุบาย ให้กระแสจิต มีฐานเป็นที่ตั้ง เพราะกระแสจิตเราไม่มีฐาน กระแสจิตเรา จะโลรับพหิโน กระแสจิตจะล่องลอยไปตามอารมณ์คิดนึกไปตามอารมณ์ปรุงแต่งไปตามอารมณ์ทุกวัน ทุกเวลาทุกขณะ แต่ขณะนี้เรามีปัญญา ให้จิตตนเองอยู่กับภาวนา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ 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 ถ้าเราภาวนาทุกขณะไปจิตเราจะคุ้นเคยภาวนา เขาเรียกว่าบริกรรมภาวนา ภาวนาบริกรรม วันนี้ถ้าจิตเราอยู่กับภาวนาภาวนาก็อยู่ในจิตตนเอง อันนี้ทำให้จิตตนเองจะ มีความ สบายใจ ความสบายใจที่เกิดจากความสงบ เพราะจิตเราหาอุบาย ฉะนั้นอุบายที่เรา ให้จิตเราอยู่ในกองแห่งโลก เรียกว่าบริกรรมภาวนา ทำให้จิตเรารอบรู้อยู่ในกองแห่งสังขาร อันนี้จิตเห็นสังขารตนเอง สังขารเป็นอะไร สังขารปวดขาบ้าง สังขารปวดแขนบ้างสังขารปวดหลังบ้าง สังขารปวดขาบ้าง สังขารปวดตาบ้าง รูปกายมีแต่ความปวด อันนี้จิตมันก็เห็นสังขารตนเอง ว่าสังขารมีแต่ปวดเมื่อย จิตที่เห็นสังขารปวดเมื่อยเนี่ยจิตเกิดปัญญา เห็นความทุกข์ ในกายตนเอง ฉะนั้นกายนี้เป็นฐานของทุกข์ นั้นกายนี้เป็นความปวดมีเวทนาบีบกลั้นอยู่ตลอด ฉะนั้นหาอุบาย ให้จิตอยู่กับภาวนาไว้ หายใจเข้าโพธ หายใจออกโธ หายใจเข้าโพธ หายใจออกโธ หายใจเข้าโพธ หายใจออกโธให้จิตนิ่งๆไว้ ให้จิตเรานิ่ง นิ่งก็รู้ไม่นิ่งก็รู้ ถ้าไม่นิ่งก็ภาวนาให้ถี่ขึ้น หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก เราภาวนาทุกขณะ เราก็ มีเครื่องกั้นอารมณ์ทุกขณะ นี่ถ้าเรามีเครื่องกั้นทุกขณะไป นี่จิตจึงจะนิ่งอยู่ในกาย พอนิ่งในกายจิตก็เห็นกายแหละ กายในกายก็ปรากฏ กายปรากฏยังไงมีแต่เวทนาปวดทั้งหมดเลย นี่จิตก็เห็นแจ้ง ในกองแห่งสังขาร เขาเรียกว่ากายสังขาร สังขารคือกาย นี่จิตมันก็เห็นแต่เวทนาทั้งหมด จิตตั้งตรงไหนก็ปวดหมดเลย เราสังเกตที่เรานั่งเวทนาก็คอยจะเกิดตลอดปวดขา เราพลิกทางซ้ายก็ปวดซ้ายพลิกทางขวาก็ปวดทางขวา เรานั่งอิริยาบถใดก็มีแต่ปวด นี่หลักความจริงในกองแห่งโลก กองแห่งสังขาร งั้นกองแห่งสังขารเนี่ย ที่เราใช้สังขาร จิตมันก็เห็นสังขารมีแต่ความปวดตลอดเวลา อันนี้จิตเราจะเกิดปัญญา นี่เราหาอุบายเอาจิตมาให้สงบไว้ ถ้าเราประคองจิตอยู่กับลมหายใจเข้าโพธ หายใจออกโธ หายใจเข้าโพธ หายใจออกโธ หายใจเข้าโพธ หายใจออกโธ นี่ถ้าจิตเราอยู่กับภาวนาอยู่กับความสงบขณะหนึ่งขณะหนึ่ง นี่เราจะเห็นจิตเราเกิดปัญญา ความสุขความสบายเกิดจากใจตนเองอยู่กับความสงบ พอจิตอยู่ในความสงบ อารมณ์สบายใจก็เกิด เขาเรียกว่าปีติสุขเอกตา ได้สัมผัสความสงบอารมณ์นี้ก็เกิดขึ้นมา อันนี้จิตก็เกิดปัญญา ความสุขที่แท้จริง เกิดจากความสงบใจทั้งนั้นเอง ส่วนกายนี้มีแต่เวทนามีแต่ความทุกข์บีบคั้นทุกวัน นั่นลักษณะภาวนาเราจึงหาอุบายให้จิตเกิดปัญญา งั้นขณะนี้เราภาวนาพยายามประคองจิตให้นิ่งเอาไว้ หายใจเข้าโพธ หายใจออกโธ หายใจเข้าโพธ หายใจออกโธ น้อมจิตดูอารมณ์ใจ อารมณ์ใจอยู่ก็รู้ไม่อยู่ก็รู้ คิดมากก็รู้ ฟุ้งซ่านก็รู้ ง่วงก็รู้ ให้จิตรู้อารมณ์เหล่านี้มากวนใจ แล้วก็น้อมจิตมาตั้งความรู้สึกในรูปกาย รูปกายอยู่ในท่าเดิมนั่งตัวตรง ไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถก็รู้ เปลี่ยนอิริยาบถไปครั้งสองครั้งก็รู้ น้อมจิตมาตั้งไว้ที่มือขวา ค่อยๆเลื่อนมือขวาออกวางที่หัวเข่าขวา น้อมจิตมาตั้งไว้ที่มือซ้ายเลื่อนมือซ้ายออก วางที่เข่าซ้าย น้อมจิตมาตั้งไว้ที่มือขวายกมือขวาขึ้นมาวางที่หน้าอก ยกมือซ้ายขึ้นมาวางที่หน้าอกพนมมืออธิษฐานบุญ ที่เราสงบกายให้กายเป็นบุญเกิดขึ้น ที่เราสงบใจให้ใจเข้าถึงบุญเกิดขึ้น อำนาจบุญอันนี้ขอให้เป็นบารมีธรรม ที่เราปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จ อำนาจบุญที่เกิดขึ้นทางกายทางใจแผ่ไปให้บุพการี คือคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้วก็ดี มีชีวิตอยู่ก็ดีที่ไหนมีทุกข์ก็พ้นจากทุกข์ที่ไหนมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่เราสงบกายสงบใจสร้างอารมณ์บุญให้เกิดขึ้นแผ่ไปให้ เจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยเป็นเวรเป็นกรรมเกิดขึ้นทางกายทางวาจาทางใจ ทางอดีตและอนาคตปัจจุบัน ก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ที่ไหนมีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ที่ไหนมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ยกมือขึ้น แล้วก็ก้มศีรษะลง คลายออกจากสมาธิภาวนา